ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ หลวงปู่บุญมา โชติ ธัมโม เหรียญมังกร เสา ห้า บูชาครู เนื้อชนวน หน้าเงิน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ มา โชติ ธัมโม เสาห้า บูชา ครู เนื้อชนวน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเหรียญชนวนนะครับหน้ากะหน้าเงินนะครับเป็นเหรียญหน้าเงินนะเดี๋ยวผมขอแชร์ครับหนึ่งนะครับผมขอแชร์ครับหนึ่ง ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ หลวง ปู่บุญ มาโชติ ธัมโม เหรียญ มังกร บูรพา เสา ห้า บูชา ครูเนื้อชนวน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยเหรียญชนวนนะครับผมของหลวงปู่บุญมานะครับผมเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ร้อนแรงมากเลยนะครับที่ร้อนแรงมากเลยนะครับแป๊บนึงนะผมขอแชร์หน้าเฟซผมก่อน แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ ผมแชร์ก่อนนะครับผม แชร์ก่อนนะครับผมแป๊บนึงนะครับ พี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเหรียญ มังกรบูรพาแล้วกันครับผมก็พิธีการจัดสร้างนะครับพิธีการจัดสร้างก็จะเป็น <coughs> พี่ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมช่อง YouTube ด้วยนะครับนี่นะครับช่อง YouTube ผมก็จะเป็นแบบนี้นะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูช่อง YouTube ผมนะครับนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับผมจะให้ดูช่อง YouTube นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ก็คือ นี่นะครับ ช่อง YouTube ผมก็จะเป็นนี่ครับรองบารมีปู่ทิมนะครับพี่ได้กดติดตามได้นะครับเราก็จะดูนะครับว่าผมทำ YouTube ไปเยอะนะช่อง YouTube ผมทำไปเยอะมากเลยตอนนี้ ที่ท่านใดที่อยากจะดูของหลวงปู่มาประวัติของปู่มาแล้วก็ เกจิต่างๆที่หลวงปู่มาสร้างนะครับเพื่อท่านใดเข้ามาก็ดูได้นะครับผมทำมาให้ได้ให้ดูแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็หลวงพ่อกลวยด้วยนะครับผมทำไปเยอะนะบารมีหลวงพ่อกลวยแล้วก็หลวงปู่ทิมด้วยนะครับแล้วก็ยักษ์พระตะโกด้วยนะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมให้ด้วยนะครับผมพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผม เราจะไม่พลาดคลิปด้วยกันนะครับผมนี่ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูเหรียญนี้นะ ผมจะให้ดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญรุ่นนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับพี่ท่านใดที่อยากกดติดตามก็ดูทางช่องผมได้นะครับทางช่องผมได้เลยนะครับผมมีให้พี่เพื่อนๆดูอยู่นะครับผม เข้ามาได้เลยนะครับ ผมให้ดูนะครับเหรียญวันนี้เหรียญหน้าเงินนะเป็นเหรียญหน้าเงินนี่นะครับเป็นเหรียญหน้าเงิน เป็นเหรียญหน้าเงินนะครับผมถือว่าหายากนะครับจำนวนจัดสร้างแค่168เหรียญเองนะครับผมน้อยมากเลยนะครับจำนวนจัดสร้างน้อยนะครับผมน่าเก็บนะครับน่าเก็บมากเลย เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บนะครับผมเพราะว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับผมมีหลายลงมามีเกจิมากมายเดี๋ยวผมจะบอกให้มีเกจิอะไรบ้างที่มาร่วมปลุกเสกพิธีนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมได้ดูนะครับว่ามีเกจิอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมพี่ๆท่านใดจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำให้วันนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่าคลิปวันนี้เป็นคลิปที่ดีนะครับผมเป็นคลิปที่ดีคลิปนะครับว่า เราจะได้รู้ว่าพิธีการจัดสร้างของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมที่พักสงฆ์เขาแก้วทองของเหรียญมังกรเนี่ย ดีไหมครับผมก็จะได้รู้นะครับว่าพิธีดีนะครับผมเป็นอีกเหรียญที่น่าเก็บนะผมบอกเลยเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะ ผมบอกให้เลยว่าเป็นอีกเหรียญนึงที่น่าเก็บ นี่นะครับ ผมให้ดูนะ ครับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเหรียญกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลย ผมก็ทำยูทูบไปเยอะนะพี่เทียนใดที่ดูอยู่นะก็ฝากดูด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กระแสเริ่มมีแล้วก็กระแสเริ่มมานะครับหลวงปู่บุญมาตอนนี้ถือว่าเป็นอีกเกจิหนึ่งนะครับเป็นเกจิรูปใหม่นะครับที่ร้อนแรงจริงๆนะครับผมตอนนี้ถือว่าร้อนแรงนะครับผมถือว่าเป็นอีกเกจิหนึ่งที่ การยอมรับของ วงการพระใหม่นะครับผมตอนนี้ถือว่ายอมรับเยอะนะครับยอมรับเยอะมากเลย แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมให้ดู นี่นะครับเป็นอีกเกจิหนึ่งนะครับที่ทุกคนตามหากันแล้วก็น่าจะเก็บมากเลยนะครับเป็นพิธีที่ดีนะครับผมเป็นพิธีอีกทีหนึ่งที่ดีนะครับผมพี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับผมแต่ผมจะให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ ว่ามีเกจิอะไรบ้างที่มาสร้างนะครับผมบอกให้เลยนะครับนะนี่นะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูนะใน iPad ผมแล้วกันนะ พระองค์แรกก็จะเป็นหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับผมก็จะเป็นวัดบ้านแก่งนะองค์ที่สองก็จะเป็นหลวงพ่อสมนะครับวัดบ้านด่านนะครับผมนี่นะครับวัดบ้านด่านนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเฮียงนะแล้วก็องค์ที่สามก็จะเป็นหลวงพ่อบุญหลายนะครับผมนี่ครับอยู่วัด ปุดเนียนนะครับผมนี่ครับปุดเนียนนะครับผมนี่ครับลูกศิษย์ของหลวงปู่มุมนะครับหลวงปู่สวงด้วยนะครับหลวงปู่สวงด้วยแล้วก็องค์ที่สี่จะเป็น หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับหรือพระอาจารย์จ่อยนะครับเป็นศิษย์เอกของหลวงพระอาจารย์หมุนหลวงปู่หมุนแล้วกันครับผมนี่ครับแล้วก็หลวงพ่อฝันเมืองอยู่วัดป่าหนองหล่มนะครับเป็นคู่เอกบารมีครับผมหลวงปู่หมุนนะครับผมนี่ครับก็เป็นเกจิที่ทุกคนรู้จักกันนะครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับผมจะให้ดูนะนี่ครับนี่คือพิธีเหรียญมังกรบุรพาเสาห้าบูชาครูของทีมงานชนะศึกนะนี่ครับนี่คือเกจิรูปแรกนะครับที่นั่งเป็นเจ้าพิธีนะครับผมก็จะมีหลวงปู่บุญมานะครับผมเป็นหลวงปู่บุญมานะครับผมนี่ครับในอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่บุญหลายหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะผมจำไม่ค่อยได้นี่อันนี้หลวงพ่อขวัญเมืองนะอันนี้หลวงปู่อุดมทรัพย์ อันนี้หลวงปู่ นี่ครับก็เป็นกรมเกจินะครับที่ผมดูเอ่ยไปเมื่อกี้นะครับผมนี่นะครับ เกจิก็เยอะนะครับพี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพิธีใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยเป็นเหรียญมังกรนะนี่ครับเป็นเหรียญมังกรนะครับเป็นพิธีที่ใหญ่มากเลย ผมบอกให้เลยว่าน่าเก็บแล้วรุ่นนี้จะปีหนุมานด้วยนะครับหนุมานนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับหนุมานตนนะครับผม3,000 ตนนะครับนี่นะครับหนุมานครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นเกจิที่รวมเกจิเยอะนะครับนี่ครับแต่ผมจะให้ดูต่อเลยโอเคไปเลยครับนี่ครับก็จะเป็นเหรียญ มังกรบุรพาเสาห้าบูชาครูนะเป็นมังกรเสาห้าบูชาครูนะครับ ผมนี่นะครับผมให้ดูนะ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดูนะเนี่ยนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้ของทีมงานชนะศึกนะเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งของทีมงานชนะศึกนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะแป๊บนึงนะ นี่ครับ จะเป็นเหรียญ ทรงนี้นะ ทรงนี้ก็จะ